นี้ได้แบตเตอรี่มาใหม่เพียบเลยครับกำลัง test อยู่นี่ ตัวนี้เป็นเครื่อง test แบตเตอรี่นะโอเคอยู่นะตัวเนี้ยบอกค่าความต้านทานของแบตเตอรี่ด้วย นี่ผมได้มาเพียบเลยครับ นี่ตอนนี้เอามา <laughs> ขนานกันแม่ง4ก้อนเลยครับแล้วก็กำลัง test อยู่ไม่รู้ว่ามันจะเต็มกี่โมงครับเนี่ยแล้วก็ได้มาอีกชุดนึงครับนี่เพียบเลย นี่แต่ตัวนี้ผมใช้ power supply ชาร์จเลยนะ นี่ ชาร์จกระแสต่ำๆไว้ก่อน ชาร์จไอชุดนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเช็คแล้วมันเป็นแค่12โวลต์นะ12โวลต์ 19S เลย เนี่ย ขนานกันอยู่แล้วก็ได้ชุดนี้มาอีกชุดนี้ก็คือชุดที่ผมตัดไปเมื่อกี้อ่ะ คือผมเช็คละ แบตมันจะแบบที่มันเสียเพราะว่ามันจะมีชุดหนึ่งที่มันไม่มีโวลต์เลย ส่วนไอ้พวกนี้อยู่ 4.2 โวลต์ ใช้ได้อยู่เนี่ย 4.2 4.2 แต่ตัวเนี้ยไม่มีโวลต์เลย ก็คือคิดว่า อาจจะมีบางก้อนที่มันเสียครับ บางก้อนที่มันเสีย มันก็เลยไม่ชาร์จแล้วก็ไอ้พวกชุด BMS เขาเป็น BMS ธรรมดาน่ะ เขาไม่ได้ต่อ balance ไง ถ้าเขามี balance ด้วยนะ มันจะโอเคกว่านี้นะถ้ามันมี balance น่ะสมมติว่าแบตชุดนี้มันหมดไวอ่ะถ้ามันมี balance น่ะ มันก็จะเอาไอ้2ชุดเนี้ยไปกระจายให้ไอ้ชุดนี้ด้วยแต่ทีนี้เขาไม่มี balance ไง BMS เขาเป็น BMS ธรรมดามากเลยเนี่ยธรรมดาจริงๆนะ พอมันไม่มี balance น่ะ พอมันเสียน่ะ พอแบตก้อนใดก้อนหนึ่งมันเริ่มเสียมันจะพา ให้มันไม่ชาร์จครับ พอหมายถึงว่าสมมติว่าไอ้แบตชุดเนี้ยนะแถวเนี้ย มันชาร์จเต็มไวอ่ะพอมันเต็มไวปุ๊บพอมันเต็มปุ๊บ ไอ้พวกอันเนี้ยมันก็จะหยุดชาร์จอัตโนมัติไปเลย เนาะนึกออกไหมแล้วเวลาใช้งานอ่ะใช้งานไปเรื่อยๆไอ้ชุดนี้มันก็จะหมดก่อนใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันเสื่อมไวพอมันหมดก่อนปุ๊บชุดนี้ไอ้ชุดนี้ก็จะหยุดชาร์จไปอีก ทำให้มันทำงานไปเรื่อยๆมันก็เลยเริ่มเสื่อมเริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเรามี balance อ่ะมันก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ ทำให้แบตไม่เสื่อมไวแบบนี้แต่ทีนี้มันก็ไม่ได้เสื่อมหรอกผมก็ เอามาอย่างนี้ก่อนผมเอามาชาร์จทีละชุดก่อนนะตอนนี้ผมชาร์จชุดนี้ก่อนเพราะไอ้ชุดนี้กับชุดนี้มันเต็มอยู่ เนี่ยตอนนี้เพิ่งเริ่มชาร์จเมื่อกี้เองได้2โวลต์กว่าๆเอง เพิ่งเริ่มชาร์จแล้วอัดกระแสต่ำๆจริงๆอัดกระแสสูงๆหน่อยก็ได้ สัก1แอมป์แล้วกัน นี่เอาสัก1แอมป์นี่ขึ้นไป2แอมป์ละ มันจะได้ชาร์จได้เร็วขึ้นเนาะ นี่เดี๋ยวรอดูพอมันเสร็จจริงๆผมซื้อชุด balance มาใส่ให้มันก็ได้นะ เนี่ย เพราะว่าผมลองเอามิเตอร์วัดแล้วแต่ว่าจริงๆเราจะต้องเช็คความต้านทานของแบตเตอรี่ดีกว่า เครื่องเช็คผมก็มีหมดแหละแต่เดี๋ยวค่อยเช็ค เนาะแต่ว่าเดี๋ยวลองแค่นี้กันก่อนครับผมส่วนไอ้เครื่องนี้ถ้าใครสนใจจะซื้อเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้